เข้ามาหน่อย
สวัสดีค่ะ วันนี้ประคัดมา
วันนี้เราอยู่ที่อัศวินไม้เมืองแพร่ ดูไม้นะครับผมทุกคนครับ ใช้ไม้ทำ ปั้นเป็นรูปสัตว์ต่างๆนะครับผมดูอันนี้ แรดนะครับผมนี่ม้า โอ้โหม้านี่สวยมากเลย
ทำไมยกขาขึ้นได้
ใช่มันเหมือนกระโดดอะลูกเข้าใจไหม สวยมากเลย
ป๊าป๊ากวาง
ใช่ไหมโอ้โหกวางตัวนี้สูงมากสูงกว่าโฟกัสนี่ใช่ไหม
ป๊าป๊าตัวนี้มันคือลูก
ใช่ไหมมันไปด้วยกันหมดแล้วโอ้โหลูกน้อยดู นี่ตัวเล็กอยู่ตรงนี้ นี่เป็นตัวเล็กนะครับนี่คือม้าตัวเล็ก
หาตัวเล็ก มันตามตัวนี้ไปไหม
ครับเวลานี้นะครับผมพี่น้องโฟกัสแวะทานก๋วยเตี๋ยวที่
วิ่งเร็ว
จังหวัดแพร่นะครับ
มาป๊าดูป๊าวิ่งเร็ว
ถ้าเห็นแล้ว
ป๊านี่ดิ
ปลาทองลูกปลาทอง
ป๊าป๊า
ปลาหานกยุง โอ้ตัวใหญ่มากเลยทุกคนครับ ม้าตัวใหญ่มากเลยนะครับโอ้โห โอ้โห ช้างทุกคนช้าง
มันมีกระโตยด้วย
นี่มีช้างด้วย ว้าวตัวนี้ตัวใหญ่มากทุกคนดู ว้าว bye bye ด้วยสิ bye ดูตัวใหญ่มากเลยทุกคนนะครับโอ้โห ขนาดน่าจะ ใหญ่มาก นี่ช้างนะครับ
ป้าฟัง
ครับผม ดูตัวเล็กโอ้โห
ไม่เมื่อกี้แม่หาตือก่อน
ใช่ไหมตัวเล็กเยอะแยะเลยดูนี่ยังไม่เสร็จดีนะครับดู
ยังไม่ได้ทาสี
สวยมากเลยลูก ไปดูฝั่งโน้นไป ดูฝั่งโน้นพี่เองมา ดูฝั่งนี้หางมันสวยมากเลยลูกดูดิพี่เฮง พี่เฮงดูฝั่งนู้นพี่เฮงเดินฝั่งนี้พี่เฮง
กัดไปดูทำไมล่ะ
นี่ ดูกวางโฟกัสดูกวางมันกินหญ้าดูดิ กวางมันกินหญ้ามันกินอาหาร
วางนะกินหญ้า
ใช่ไหม ใช่
ทำไมหางมันฟิวขึ้นได้
โอ้โหหางมันแบบชี้เลยอะ ระวังทิ่มตานะครับทุกคนครับนี่
มันขี่หน้าของเราเลยอ่ะ
ใช่ไหมอ่ะอันนี้ตัวใหม่ล่าสุด
ป๊าป๊า
ว่าไงครับ
ทุกคนดู
โอ้โหไปดู
ป๊าป๊าอยากให้ไปดูตัวนู้น
ตัวใหญ่ใช่ไหมคะได้เลยค่ะ ตัวนี้ตัวอะไรอ่ะกวางทุกคน
ป๊าป๊าจะ กวาง
โอ้โหกวางอะไรใหญ่มากๆเลยอ่ะ เท่ากับตึกชั้นหนึ่งนะทุกคนดู สูงเกือบเท่าต้นไม้เลยอ่ะ
อันนี้ไม่เท่าตึก
ใช่ไหมนี่กำลังสร้างนะครับผมนี่
อันนี้เท่าแค่
เป็นรูปร่างนะครับ เก่งมากๆเลยนะลูกเนาะใช่ไหม
เขาบอกว่า
พี่ชอบอยากเป็นวิศวะอย่างนี้ไหม
มา
อยากเป็นไหมอยากเป็นคนสร้างไหม
ป๊าป๊าตรงนู้นก็มี
ตรงนู้นเป็นที่ที่ทำงานของเขานะครับ
ป๊า
ครับ
แต่ว่าเขาบอกว่าไททันสปีเกอร์แมนอะ
สร้างแบบนี้ได้ไหม
เขาบอกว่าไททันสปีเกอร์แมนตัวใหญ่กว่า
เหรอ
ร้อน
ร้อนไปกินก๋วยเตี๋ยวปะ ครับ ยีราฟอยู่ไหน ใช่เหรอ เฮ้ยเราก็ไม่มองไม่เห็นว่าเป็นยีราฟไหนดูสิ โอ้โหโฟกัสเป็นคนมองเห็นยีราฟคนเดียวเลยอะ ไหนยีราฟไปไหน เฮ้ยม้ายูนิคอร์นหรือเปล่าตรงนี้ ใช่ไหมใช่ยูนิคอร์นไหม ใช่ตรงนี้เป็นนามายูนิคอร์น
อะไร
ยีราฟ
มันต้องมีเยอะ
ยีราฟสวยมาก ค่อยเดินมานะครับนี่
อ้วนเหรอ
สวยมากมากเลย
โฟกัสอย่าพูดดีอ้วน
ระวังนะ ระวังด้วยนะ ระวังด้วยนะ นี่
อะไรกว่า
ระวังด้วยนะครับ ก็ คนนี้กินก๋วยเตี๋ยวนะ <laughs> เป็นไงอร่อยไหมคะอร่อยโฟกัสสั่งอะไรเพิ่มไหม พี่เฮงกินอะไรเพิ่มไหมลูกเป็นร้านอาหารกลางคืนใช่ไหม
ตรงนู้นก็เป็นวนเอง
ใช่ ดนตรีนะครับผมดนตรีสดนะครับ
ได้ไหมเนี่ย
นี่เราก็อยู่ที่อัศวินม้าไม้
ป๊า
ขึ้นได้เลยครับ ขึ้นไปดู ฮัลโหลทุกคนเป็นไงครับวันนี้โฟกัสพี่เฮงอยู่ที่อัศวินม้าไม้นะครับ จังหวัดแพร่นะครับ ร้องเพลงด้วยครับ
เป็นของขวัญ เช้าวันไม่มี
สนใจคริสต์มาสซะงั้นเลย ใช่ไหม
โอ้สำคัญ
เรามาฝั่งนี้มีต้นคริสต์มาสด้วยนะเป็นไม้มันดูฝั่งนี้โฟกัสพี่เฮง นี่ อันนี้เป็น กวางใช่ไหม นี่โอ้โหโฟกัส ดูเหมือนมันจะสู้เลยใช่ไหม เหมือนมันจะสู้เลยอ่ะ
ต้นไม้
ใช่ไหม
จะไปหลบกันต้นไม้กันเถอะ
อ๋อต้นไม้ ดีเลย
วันนี้โฟกัสมาเที่ยว อัศวินม้าไม้
ครับผม เดินมาเลย ทุกคนเป็นอะไรหลูมาดิ นี่คนมากิน ได้อะไรกินคะ
ไม่ได้
ได้อะไรกินมันน่ากินเลย โอ้โห อาจจะปาคลิปให้ยิ้มก่อน ไหนโชว์พี่ ไป นี่มากินใกล้สิงโตแล้วไงสิงโตอยู่ตรงนี้ โอ้โหสู้มากเลยคนนี้ ได้อะไรกินคะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พี่เฮงน้องโฟกัสด้วยนะคะ บ๊ายบาย
โอเค บ๊ายบาย ผ่านทุกรอบนะครับผมไม่เคยแวะแต่รอบนี้แวะนะครับพาเด็กๆเข้าไปชม ไม้สัก ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งหนึ่งในจังหวัดแพร่นะครับว้าว ทำอะไรอีกอ่ะพอแล้วมั้ง เฮ้ยไปแล้วนะไปแล้วนะ